สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ นี่นะครับไข่ ไข่ไก่นี่นะครับเนี่ยผมซื้อมา เอ่อมีมีอยู่ โละหนึ่งเนี่ยผมซื้อมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วแต่อีก อีกเอ่อโละหนึ่งเนี่ยเพิ่งซื้อมาเมื่อวานซืนนะครับ แต่ผู้ชมรู้ไหมครับว่าไข่ไหนเป็นไข่เก่าหรือไข่ใหม่นะครับเนี่ยผมเองก็จำไม่ได้แต่วันนี้ผมมีวิธีการทดสอบว่าเป็นไข่เก่าหรือไข่ใหม่ครับอ่ามาดูวิธีทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็ต้องมีแก้วนะครับแก้วน้ำแล้วก็มีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ต้องมี อ่าเกลือป่น แล้วก็ต้องมีช้อนนะครับ อ่ามาดูวิธีทำกันเลย แรกเราต้องเอาน้ำใส่ก่อนนะครับเอาใส่สักประมาณครึ่งแก้ว อ่านี่แก้วใหญ่นี่ครับประมาณครึ่งแก้วพอแล้วเราก็เอาเกลือป่น เกลือป่นเนี้ยใส่ลงไป สักครึ่งถุงนะครับ แต่เกลือป่นเนี้ยไม่แพงนะครับเออถ้าซื้อเป็นแพ็คก็ตกประมาณห้าสิบสตางค์เองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราใส่ไปสักครึ่งหนึ่ง อ่าประมาณครึ่งแล้วครับแล้วเราก็กวน กวนให้เกลือละลายนะครับ อ่าน่าจะใช้ได้แล้ว อ่าเอาเรามาทดสอบกันเลยวิธีทดสอบนี่นะครับเอาไข่ใส่แต่เดี๋ยวผมต้องเอาช้อนแบบนี้ใหม่เดี๋ยวตกไปป้องจะแตกนะครับเพราะมันมีไข่ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าอันนี้ อันนี้ไข่จมลงไปถึงก้น อันนี้นะครับเป็นไข่ใหม่ไข่ใหม่นะครับ ไข่ใหม่เขาจะไม่มีฟองอากาศ แล้วเอ่อเขาจะจมลงไปนะครับจมถึงก้นเลยอ่าเดี๋ยวดูลูกต่อไปนะครับ อันนี้ไข่ใหม่ อ่าแล้วมาดู อันนี้อีกลูกหนึ่งเดี๋ยวดูอันนี้ไข่ใหม่ไข่เก่า อ่าอันนี้ก็เป็น ไข่ใหม่นะครับ ไข่ใหม่เดี๋ยวดูนะครับ สงสัยสองลูกนี้จะเป็นไข่เก่า อ่าจริงด้วยครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยเขาลอยเนี่ยผมจะกดลงไปนะเนี่ยเห็นนะเขาก็ลอยขึ้นมาอันเนี้ยเป็นเพราะว่าเออไข่เก่าไข่ไก่นะเอ้ยไข่ไข่เก่าถูกต้องแล้วมันจะมีฟองอากาศอยู่เอ่อด้านบนนี้นะครับด้านตูดมัน นี่ครับอ่าเดี๋ยวมาดูอีกลูกหนึ่งอันนี้อ่ะไข่เก่าแล้วครับ ดูลูกนี้ลูกนี้จะไข่เก่าหรือไข่ใหม่ อ่า อันนี้ก็เก่าอีกนะครับ เห็นไหม เขาจะลอยเนี่ย อ่ะกดให้ดูเลย เห็นไหมลอย ไข่เก่านะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูไข่ใหม่ให้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเอ่อเดี๋ยวเผื่อบางทีผู้ชมอาจจะว่า เอ๊ะเกลือพึ่งละลาย เอาเอาใหม่ นี่เห็นไหมเนี่ย จม จมอันนี้นะครับ อ่ะผู้ชม ถ้าผู้ชมอยากรู้ว่าเออเราซื้อมาแบบเนี้ยเป็นไข่เก่าหรือใหม่ เราก็ใช้วิธีทดสอบแบบนี้ได้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ